สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง What are they doing? หมายถึง พวกเขาทำอะไรกันอยู่นั่นเองค่ะ
Nod your head. Touch your nose. Open your mouth. Clap your hands. Touch your feet. Close your eyes. Clap your hands. Touch your ears. Nod your head. Open your mouth. Touch your nose.
เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนไปกันดีกว่านะคะ คำที่หนึ่ง Open your mouth. Open your mouth หมายถึง อ้าปาก หรือเปิดปากนั่นเองค่ะ คำที่สอง Touch your ears. Touch your ears หมายถึง แตะที่หู คำที่สาม Close your eyes. Close your eyes หมายถึง ปิดตาหรือหลับตา คำที่สี่ Clap your hand. Clap your hand หมายถึง ปรบมือ คำที่ห้า Nod your head. Nod your head หมายถึง ผงกหัว และคำสุดท้าย Touch your feet. Touch your feet หมายถึง แตะที่เท้า เมื่อนักเรียนเรียนรู้บทเรียนนี้จบไปแล้ว คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถนำคำที่คุณครูสอนไปในวันนี้ ไปเติมลงในแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษที่คุณครูสั่งให้ทำได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ